สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งกับคลิปวิดีโอประจำวันที่ 21-31 กรกฎาคม ปี 2560 จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต ลุกขึ้น เดินหน้า สู้ต่อ เพื่อความสุขสำเร็จ ถึงแม้เราจะเจ็บสักแค่ไหน เจ็บสักเพียงไร ชีวิตต้องต่อสู้ค่ะ ล้มลุกขึ้นมาให้ได้ สร้างพลังใจให้กับตัวเอง ความศรัทธาเชื่อมั่นจากองค์มหาเดวะมหาเดวี บุญบารมีจะนำทางให้ทุกคนไปพบกับความสุขความสำเร็จ ศาสตร์สิ่งนี้การทำนายไม่ใช่เรื่องงมงาย เรารู้ไว้เพื่อจัดการเพื่อแก้ไข สิ่งที่ไม่ดีจะได้รู้ไว้แล้วจัดการมีสติกับการตัดสินใจ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายวันแรกคือวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ช่วงนี้สัปดาห์นี้อยู่กับเกณฑ์การรอคอย รอคอยในบางสิ่งบางอย่าง รอที่จะได้อะไร รอที่จะเจออะไร อยู่กับเกณฑ์การรอคอย ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความรัก คุณอยู่กับการรอคอย การงานจะเข้ามาเยอะ มีเรื่องที่ต้องทำ ต้องจัดการ งานจะผ่านพ้นด้วยพลังและบารมีของตัวเอง สู้ฟันฝ่าจะผ่านพ้นไปได้ คำพูดจากผู้ใหญ่จะทำให้คุณทุกข์ กลุ้ม เป็นกังวล อาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ของคุณ หัวหน้างานของคุณ คำพูดจากผู้ใหญ่จะทำให้คุณทุกข์ เป็นกังวล แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยความสามารถของคุณ ช่วงนี้เป็นเดอะสตาร์ดวงเด่น เป็นที่จุดสนใจของคนรอบข้าง อาจจะด้วยผลงาน อาจจะสิ่งที่คุณเป็น สิ่งที่คุณทำ คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะได้เดินทางไกลไปต่างจังหวัด ต่างอำเภอ หรือต่างประเทศ จะมีเกณฑ์การเดินทางไกลเกิดขึ้นนะคะ สำหรับคนวันอาทิตย์ และอาจจะได้ไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเพื่อนเก่า คนรักเก่า เรื่องเก่าๆ เพื่อนเก่าๆ ที่จะต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน สรุปของคนวันอาทิตย์นั้น ช่วงนี้เกณฑ์การงานอยู่กับเกณฑ์การรอคอย รอคอยในบางสิ่งบางอย่าง รอที่จะได้อะไร รอจะเจออะไร เหนื่อยกับการงาน งานเข้ามาเยอะ แต่สุขสำเร็จ การเงินมีเข้ามาจ่ายออกไป ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับการเงิน จะได้ทั้งก้อนใหญ่และก้อนเล็ก แต่คำพูดจากผู้ใหญ่จะทำให้คุณทุกข์ใจ การเดินทางไกลปลอดภัยดี ความรักจะได้เจอเพื่อนเก่าคนรักเก่า หรือจะมีเรื่องเก่าๆมาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับตัวคุณ โชคลาภเสี่ยงได้จะมีโชคลาภการเดินทางไกลปลอดภัยดี สุขภาพไม่มีปัญหาอะไรค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักก็ขอให้ระวังรักเก่ากลับมารักใหม่นะคะสำหรับคนวันอาทิตย์ เรามาต่อกันที่คนวันจันทร์ คนวันจันทร์ในช่วงนี้จะมีเรื่องเจ็บปวดหัวใจเกิดขึ้น ทุกข์กลุ้มเป็นกังวลกับความรัก จะมีเรื่องเสียใจทุกข์ใจ อารมณ์แปรปรวนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย อารมณ์ไม่แน่ไม่นอน ช่วงนี้ก็มีเรื่องให้ต้องคิดให้ทำต้องจัดการ เลยอาจจะมีเรื่องปวดสมองไปบ้าง การเงิน มีเข้ามาจ่ายออกไป ระวังเกณฑ์การติดขัดขัดสนเกิดขึ้น ไม่ใช่ไม่มีนะคะ มีเข้ามาแต่มันไม่เหลือเก็บ ช่วงนี้คนวันจันทร์ขอให้เซฟมัธยัสถ์ไว้ แต่คุณจะมีโชคดีจากคนผิวดำ คนผิวดำจะนำโชคนำสิ่งที่ดีๆมาให้กับคุณ ความรักของคุณ คนที่รักจะทำให้คุณทุกข์กลุ้มเป็นกังวลกับความรัก การเดินทางไกลปลอดภัยดี สุขภาพอารมณ์แปรปรวนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ความรักระวังความเจ็บปวดเกิดขึ้น หรือพลัดพรากจากสิ่งที่รัก เกณฑ์การงานไปได้เรื่อยๆ เหนื่อยแต่ก็ผ่านพ้นคลี่คลายค่ะ เรามาต่อกันที่คนวันอังคารนะคะ คนวันอังคารในช่วงสัปดาห์นี้จะมีเรื่องเศร้า ทุกข์ กลุ้มเป็นกังวลกับความรัก มีเรื่องทุกข์เป็นกังวล เศร้าใจเสียใจเป็นกังวลกับความรัก ลึกๆในใจคือความเจ็บปวด คือความทุกข์ คือความกลุ้ม ไม่รู้จะตัดสินใจยังไง ขอโทษค่ะ ไม่รู้จะตัดสินใจยังไงดี ซ้าย ขวา หน้า หรือหยุด จงมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเอง จงยอมรับในการตัดสินใจและสิ่งที่ตัวเองกระทำ เดินหน้าสู้ต่อไป สิ่งดีๆจะรออยู่นะคะ เงินก้อนใหญ่จะมีเข้ามา อาจจะเป็นจากการกู้เงิน จากการบุคคล จะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามา ความรักจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน ใครที่มีความรักอยู่แล้ว ระวังรักซ้อนซ่อนรัก รักสามเศร้าเกิดขึ้นนะคะ จะมีเกณฑ์กับความรักเกิดขึ้น และคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนในเครื่องแบบ ทหาร ตำรวจ ครู คือหน่วยงานราชการ คุณจะมีทั้งความทุกข์และความสุขปะปนกันไป ในช่วงสัปดาห์นี้ สุขก็สุข ทุกข์ก็ทุกข์ ไม่รู้จะเรื่องไหนดี จงมีสติกับการตัดสินใจ คนวันอังคารใครที่ยังไม่ตั้งท้องมีบุตร คุณอาจจะมีเกณฑ์มีข่าวดีเกี่ยวกับสัตว์สองเท้าเข้าบ้านนะคะ ก็อย่างที่มหาเดวีบอก ช่วงสัปดาห์นี้คนวันอังคารจะมีทั้งทุกข์และสุขปะปนกันไป ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความรัก การเดินทาง ทุกสิ่งทุกอย่างให้ ค่อยๆเดิน ค่อยๆทำ ตัดสินใจแล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้ค่ะ เรามาต่อกันที่คนวันพุธนะคะ คนวันพุธในรอบสัปดาห์วันที่ 21-31 กรกฎาคมนี้ ระมัดระวัง คนสูง ขาว จะทำให้คุณทุกข์ กลุ้ม เป็นกังวล คนสูงขาวนี้อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จัก อาจจะเป็นเพื่อนเป็นญาติของคุณนะคะจะทำให้คุณทุกข์เป็นกังวลคุณจะได้โชคจากคนสูงวัยคนสูงวัยจะนำโชคนำความสุขมาให้กับคุณคุณมีอดีตที่เศร้าเรื่องในอดีตจะกลับย้อนมาทำให้คุณทุกข์เป็นกังวลทุกข์กลุ้มเป็นกังวลกับเรื่องในอดีตนะคะ สิ่งใหม่ๆกำลังจะมีเข้ามาบ้านหลังใหม่รถคันใหม่สิ่งใหม่ๆจะมีเข้ามาเกณฑ์ดวงชะตาที่อยู่อาศัยจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง ทำบ้านใหม่ต่อเติมบ้านซ่อมแซมบ้านขยับขยายบ้านเกณฑ์การที่อยู่อาศัยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีๆเงินจะมีเข้ามามีซ้ายจ่ายขวามีเข้ามาจ่ายออกไปและอาจจะมีโชคจากทางไกลนะคะสรุปแล้วของคนวันพุธนั้น ช่วงนี้คนสูงขาวจะทำให้คุณทุกข์กลุ้มเป็นกังวลแต่จะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูไม่ว่าจะเป็นการงานหรือการเงินส่วนในเรื่องของความรักเรื่องในอดีตจะย้อนกลับมาทำให้คุณทุกข์กลุ้มเป็นกังวลโชคลาภคุณจะได้โชคจากทางไกลบ้านจะมีเกณฑ์การต่อเติมบ้านทำบ้านใหม่ซ่อมแซมบ้านและอาจจะมีข่าวใหม่ๆสิ่งดีๆเข้ามาค่ะสุขภาพอาจจะมีเรื่องเศร้าบ้างแต่ไม่เป็นไรการเดินทางไกลปลอดภัยดีค่ะเรามาต่อกันที่คนวันพฤหัสบดีช่วงนี้คนวันพฤหัสบดีเหนื่อย ใจ ทุกข์ใจเดี๋ยวก็มีเรื่องนั้นเดี๋ยวก็มีคนนั้นทำให้คุณทุกข์กลุ้มเป็นกังวลค่อนข้างเหนื่อยกับทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือความรักคุณต้องสู้นะคะการต่อสู้เท่านั้นที่จะได้ชัยชนะเข้ามาค่ะสิ่งที่คุณหวังไว้อาจจะอยู่ห่างไกลเกินไปเพราะสิ่งที่คุณหวังมันอาจจะไกลเกินเอื้อมหรือความรักจะมีเกณฑ์การเหินห่างห่างเหินเกิดขึ้นกิจการการงานหรือความรักทุกสิ่งทุกอย่างคุณต้องฟันฝ่าไปได้เพราะคุณเป็นผู้หญิงคมราชสีห์ก็เปรียบไปว่าคุณต้องใช้ใจพลังใจพลังจิตที่จะต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปได้ค่ะเงินมักจะมีเข้ามาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองต้องทำถึงได้เงินไม่ใช่นอนอยู่เฉยๆหรือรอคอยความโชคลาภคุณจะต้องได้เงินจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองงานจะมีเกณฑ์ความเหนื่อยเกิดขึ้นต้องแก้ไขในบางอย่างแต่สิ่งนั้นจะผ่านไปได้ ช่วงนี้ดวงดาวแห่งศาสตร์ของมหาเดวะมหาเดวีส่งแสงไปที่ดวงชะตาของคุณสามารถติดต่อ Mahadevi phayakorn ได้ทุกสิ่งทุกอย่างจะฟันฝ่าไปได้นะคะสรุปแล้วของคนวันพฤหัสบดีเหนื่อยกับเกณฑ์การงานมีเรื่องต้องทำต้องจัดการแต่จะสามารถฟันฝ่าไปได้แต่บางครั้งคุณหวังสูงเกินไปสิ่งที่หวังนั้นมันอาจจะไกลเกินที่คุณเอื้อมหวังน้อยๆแล้วก็จะไม่ผิดหวังนะคะ พลังใจที่เข้มแข็งเท่านั้นที่จะนำคุณฟันฝ่าไปได้ การเงินจะผ่านพ้น การเงินมีเข้ามาจ่ายออกไป แต่ได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ความรักระวังการห่างเหินหรือห่างไกลกับคนที่รัก ศาสตร์ของมหาเดวีจะนำทางให้คุณไปพบกับความสุขความสำเร็จ หมั่นบูชาองค์มหาเดวะมหาเดวี แล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะสำเร็จนะคะสำหรับคนวันพฤหัสบดี เรามาต่อกันที่คนวันศุกร์ เกณฑ์วันศุกร์ช่วงนี้ระมัดระวังคนที่มีอายุน้อย คนอายุน้อยนี้อาจจะเป็นลูก เป็นหลาน เป็นบริวารของคุณ จะทำให้คุณทุกข์กลุ้มเป็นกังวล สับสนกับในบางอย่าง สับสนกับสองจิตสองใจ จะเดินทางซ้ายหรือเดินทางขวา จงมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเอง แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคิดไว้หวังไว้จะฟันฝ่าผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ การงานจะประสบความสำเร็จ โชคลาภคุณสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ เกณฑ์โชคลาภคุณจะมีนะคะ คุณจะคลี่คลายไปสู่ทางที่ดีขึ้น จะมีเกณฑ์การเฉลิมฉลองเลี้ยงฉลองเลี้ยงสังสรรค์ สู้อดทนพยายาม ยอมรับความเป็นจริง แล้วสิ่งนั้นจะนำทางให้คุณไปพบกับความสุขความสำเร็จ ทุกข์ก็ปล่อยวาง อย่าหยิบอย่าจับมันขึ้นมา แล้วเราจะไม่ได้ทุกข์นะคะ เรามาต่อกันที่คนวันศุกร์ ช่วงนี้คนวันศุกร์นั้นจะเหนื่อย ขอโทษค่ะ คนวันเสาร์ค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ พูดผิดไปนิดนึง เรามาต่อกันที่คนวันเสาร์ คนวันเสาร์มีอุปสรรค มีเรื่องที่ต้องทำ ต้องต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรค แต่อุปสรรคนั้นจะสามารถฟันฝ่าไปได้ ถึงแม้คุณจะเหนื่อย จะทุกข์ จะกลุ้มเป็นกังวล แต่ไพ่หนึ่งดาบออกทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะสามารถฟันฝ่าไปได้ เงินจากธนาคารจากแหล่งเงินจะมีเกณฑ์เงินก้อนเข้ามานะคะ เหนื่อยต่อสู้แต่ความสำเร็จรออยู่ข้างหน้า คุณจะได้สิ่งดีๆ ได้ของขวัญ ของมีค่า เงิน ทอง ของประดับ และคุณอาจจะต้องไปเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ต่างภาษา ธุรกิจต่างชาติจะประสบความสำเร็จ ในเรื่องของความรัก จะมีเกณฑ์ความเหนื่อย ความทุกข์ ความท้อเป็นกังวล แต่ความทุกข์ท้อเป็นกังวล สายยานแห่งองค์มหาเดวะ มหาเดวีที่คุณศรัทธา เชื่อมั่นจะนำทางให้คุณไปพบกับความสุขความสำเร็จ อุปสรรคการงานจะฟันฝ่าไปได้ การเงินจะได้จากแหล่งเงินจากธนาคาร ความรักอาจจะมีเหนื่อยท้อกับรักกับคนรักของคุณ แต่ทุกอย่างจะฟันฝ่าไปได้นะคะ การเดินทางไกลปลอดภัยดี ของขวัญของมีค่า โชคลาภจะมีมาให้กับคุณค่ะ สรุปแล้วครบทั้ง7วัน ศาสตร์ของ Mahadevi phayakorn หวังเป็นอย่างยิ่ง ตัวมหาเดวีเอง หวังเป็นอย่างยิ่งทุกครั้งที่มีการทำนาย ทำด้วยหัวใจ อัดคลิปวิดีโอด้วยความสุข อยากให้ทุกคนรับรู้ถึงหัวใจที่มีความสุข และขอบคุณทุกๆคนที่ให้กำลังใจ Mahadevi phayakorn เสมอ ปลื้มใจ สุขใจ ใครที่อยากแอดไลน์ใครที่อยากแอด Facebook มหาเดวียินดีเสมอนะคะ ถึงแม้ไม่ได้ดูเป็นส่วนตัว แอดมาพูดมาคุยมาสอบถาม ยินดีเสมอที่จะให้คำชี้แนะค่ะ ขอความสุขจากองค์มหาเดวะมหาเดวี ผ่านถึงทุกๆคนนำทางทุกๆคนสู่ความสุขความสำเร็จค่ะ ขอบคุณค่ะ